เออ ในเปิดตัวเขาใช้ต้นอยู่ ในบุญ
พี่เมตตานะคะ กับน้องมหาเฮง
มหาเฮง
อือฮึ
กล้ากินเยอะ
เมื่อก็ให้เหรอ
กำลังกินหญ้าอยู่
นะคะกลัวน้องไม่ได้กิน
ก็ให้ คือมันชัดโว้ย
แบ่งน้องกินด้วยกัน
เนี่ยก็กินละต้องตัดตัดแน่เด้อ
อ่ะมาให้เดินไป
อยากลองกลับเด้อ
เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ
ไม่ทำพูนทำพูน
มาดูน้องเมตตามาเฮง อ่ะ นั่งลงครับนั่งลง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  นั่งลงเร็วนั่งลงเร็วเออนั่งลง อืม
โอ้เอา
เอาเอานิ่ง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 อ่ะ
เอา เอาเอา
อ่ะนิ่งนิ่งอยู่เฉยนั่นแหละอยู่กับน้องอยู่กับน้อง อยู่กับน้องอยู่กับน้อง อยู่กับเมตตา ถอยหน่อยเร็วเร็ว ถอยหน่อยถอยถอยถอยเออหยุดหยุดอืม
เอา
ดิ่งแล้วเนี่ยดิ่งดิ่งความมาแล้วเนี่ย
เนี่ยได้กันตัวมันตัดตัวมันกอบตรงกรอย คือไงว่าบุญอะไรนี่ ตัด กอบหัวอย่างนั้นรุก
เนาะ
อย่าง
คือจริงๆเขาก็อยู่ด้วยกันได้เพราะว่าเขาก็วัยเดียวกัน
แต่ใช่เขาอยู่ด้วยกันได้แต่เราไม่มีเวลาให้เขาอยู่ด้วยกันนี้ไง
อันนี้สิบปีค่ะ สิบสองปีนะคะ ก็เพศเมียน้องเมตตาเพศเมียนี่ก็เพศผู้น้องอยู่ด้วยกันมาประมาณปีกว่า
มันก็อยู่ด้วยกันเลยเห็นไหมไอ้ตัวผู้มันไป
ปีหนึ่งแล้วนะพ่อเนาะปีกว่าแล้วเนาะ เนาะ ปีกว่าแล้วเนาะ
ไอ้เห็นไปปั๊บมันจะร้องหาเลย
ถ้าถ้ามหาเฮงเดินไปไหนเมตตาก็จะร้อง
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยแต่วันนี้ไปไม่ได้ไม่สบาย
อืม
วันนั้นลองขี่เมตตาสิ
เออ
<laughs>
เจ็บขาแบบไม่ได้หรอก
ไม่ขี่อยู่ตรงนี้
ได้
ฮะ ขี่เฉยๆนะ
อืม
ขี่แบบ
อืม
สะบัดโหนอไฟมั้ง
เคยแล้ว
ถ้าถ้าไม่ใช่พ่ออย่าอย่าไปขี่ มันจะเคยตัว
อืมช้างมันจะเคยตัว
ถ้าสะบัดปั๊บจับปุ๊บเลยอุณหภูมิแป้งเลยมันต่อไป
ฝึกเลยดู
อืมน้องก็กินหญ้านะคะแต่ ถ้าเป็น เป็นดินเป็นขี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แต่น้องเขาจะ
ถ้า เวลาอยากจะให้ช้างมันกินอาหารเนี่ย
คุ้นเคยกันเรื่อย
เอาให้มา
จริงๆปกติช้างตัวผู้จะคุมยาก ยากกว่าช้างตัวเมียนะ แต่ช้างเราเนี่ยช้างตัวเมีย
อืม
คุมยากกว่าช้างตัวผู้
ตัวอีตัวนี้มันแรกนะ
นี่แรก แรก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 
อืม
นี่ คุมไม่ค่อยได้เลยน้องเมตตานี่คุมไม่ค่อยได้แต่มหาเฮงคุมได้นะคะมหาเฮงคุมได้
มาให้นี่โอเคเชื่อฟัง
มหาเฮงคุมได้ เชื่อฟังนิ่งหยุดถอย
โอ้
หาเฮงก็คือ รู้เรื่องฉลาดแต่รู้ แต่เมตตานี่คือจอมซนซุกซน จอมซนซุกซน ซุกซนมาก ใช่ไหมเมตตาเอ๊ะ
โอ้ย ถูถู
<laughs> อะไรของเธอ
โยกโยกโยก
มัน มันมันได้รักว่ามันทำถูก
โยกโยก
ฮะ
พยาธิ
ยากอะไรก็หาตอไม้มาตั้งลึกๆให้มันโยกทำถูไม้ถูไปมันดีกว่าบ่บอก
เออ
มันจะเป็นไรไป
เจาะ ขุดหลุมลึกๆอ่ะ
kena mau masuk กลางวันนะพี่ฮะ
เออ
ขุดหลุมลึกๆเลยแล้วก็ให้มันถูไปถูมาแล้วก็เอาปูนฝังเลยกันนะ
เออก็ได้นั่นแหละ
อ๋อเราเขา
อืม
เราก็มีไม้
ไอ้นี่
ไม้เราก็
เราอยู่
โกนให้
มีแล้วไงอืม
อืม
หันโกนให้ทำไมเนี่ย
ไม้เราก็มี
และและเราก็ไม่ต้องไปตอม
ออนพี่ออนพี่
ผูกผูกกับหลักนั่นแหละ
โอ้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 อ่อนอ่อน
เนี่ยเราปลูกกับคนละอันเนาะ
เออผูกหลักนั่นแหละอืม
คนละอัน
อร่อยอร่อย
โอ้ อย่าถูแรงนะฉันกระเด็นนะจ๊ะ <laughs> ถูแรง
ผมแม่มคลั่งอันนั้นในแกก็เตะก็ครั้งเรื่องของพี่ตัวหนึ่ง
คนในแกเตะข้างอ่ะเตะที่จักเลย
เพื่อกี่กล่องเปี้ย
เตะนะเขาเขาใส่ตัวนี้เขาเหมือนซูโม่ เลี้ยงช้างตามภาษาบ้านน้องเมตตามหาเฮงนะคะ มีทั้งสตรีและคนชราเด็กและคนชราค่ะนะคะ
มี มีทุกวัยครับ
มีทุกวัน ชรามีคนชราเนาะ
อันนี้คุณตานะคะ
มีทั้งเด็กและคนชรา
เนาะเฮงเนาะ
อืม
นะคะ
อืม
คุณตายังแข็งแรงอยู่เลย
ไม่มีสุภาพบุรุษนะคะ
คุณตายังแข็งแรงอยู่
คุณตายัง
สุภาพบุรุษก็
เยอะแต่ก็แข็ง
แข็งแรง
คือจะไปไปตัดหญ้าให้นี่ชราก็คือเจ็ดสิบแปด
แรงอยู่เลยนะ
ก็เลี้ยงช้าง
แต่ยังแข็งแรง
นะคะแล้วก็สตรีเป็นคนขี่ สุภาพบุรุษนี่ไม่ได้เลี้ยงนะไปตัดหญ้าให้ ไปตัดหญ้าให้
ก็ตัดตัดมันเลี้ยงไง
ตัดมาเลี้ยง
น้องเฮงน้องเฮงเนาะ
หยุดหยุดเอาเอา
ดีนะ
อย่างนี้แหละ วันนี้น้องไม่ตามหาเฮงน่ารักค่ะก็น่ารักทุกวันอยู่แล้วแหละเนาะ อยู่กับพวกเราอยู่กับพี่ๆทุกคนนะคะที่ชมคลิปนะคะก็ดูแล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะเราจะได้ทำคลิปมาให้ดูบ่อยๆนะคะ
แล้วก็ จะมาดูทางที่แสนรู้กับทางที่แสนสน
อ๋อนี่ช้างแสนรู้
อ่า
ช้างแสนรู้กับช้างแสนตน
อ่า สน
ดูเอาตูดมาถู
สนมากไม่ตายสน ก็แรก แรก
แรดบอก
แรก
ตาบอกว่าหนูแรดนะไม่ตา ถอยลูกถอย
นู้นเนี่ยแรกอันเนี้ย เนี่ย
หนูไม่ค่อยจะกินกล้วยขม
นู้นเนี่ยแรดอันเนี้ยแรดจริงๆอ่ะ
เอ๊ะเขาเอากล้วยมาให้หรือเปล่าเขาจอดรถตรงนั้นมีที่ไหนด้วยนะ
แรดหรือเปล่า
กับบึ้นมองกันกับบึ้น
สองถุง
สี่ถุงกับบึ้นกับมองกันกับบึ้น อ่า
ต อนนี้หันหันตรงตรง
ตรงๆแต่ใจเขากล้านะแต่ยังแอบกลัว
หันหันตรงตรง เออ อืม แต่ไอ้ ไอ้มันมวยเริ่มหาย
ๆธรรมดาแต่ต้องตรงดิ ไอ้แคนปลาให้ไกลดิ
อืม
ไอ้ไกลเนี่ยตรงอ่ะเดี๋ยวบุญจี แต่ถ้าถ้าคันบอกแคนแล้วก็ต้อง
ต้องสู้
สยบคนกู
อืม
น้องไม่ตาเนาะ
เสียกันไม่ตา
เนี่ยบุญแล้วแคนปลากู
อืมติดขา
อีทางอีทางอี
มันเป็นตัวทอดอยู่
ไอ้ยังปกติก็สี่ไปสี่ไปรอบไปอีกอยู่ เอ๊ะแต่ตูดนี่ไม่เจ็บหรอกมั้ง
เอาถูกไถ
เออ
ถอยหลังเอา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 
มันตูดแต่เดี๋ยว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 ก็แทงหลัง
เดี๋ยวก็เอางาแทงตูดทำยังไงนั่นอะ เออ
อืม
ไปเดินเล่นบอ
อืม อยู่ทำไมร้อนเหรอคิดว่าเหรอ นี่มอนี่มันจะร้องหาอาจารย์
ถ้าไม่ร้อนก็ขี่เล่น
ถ้าไม่ร้อน
เนี่ยเขาเขาโบนัสเขาแบกกล้วยมาถ่ายถ่ายหน่อยถ่ายไปทางนู้นจ้าเออ
ป้อนเรื่อยๆป้อนป้อนเนี่ยเนี่ย
ป้อน
เออยิ่งนะ
แผนก แผนกแผนกแจกกล้วย
เออ
แผนกแจกกล้วย อ่ะ อ่ะ
เมตตาเห็นเห็นตกก็ต้องเก็บนะคะกลัวคนแย่ง
โอ้ อืมจริงบ่ นี่คนดื้อนี่ อย่าดื้อเอ๊ะ
หมดแล้วลูกหมดหมดแล้ว
อย่าดื้อ อ่ะ
หมดแล้วลูก
พอแล้วบ้าง อ่ะพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วไปกินตอนเย็นบ้าง
อืม
โอ้อากรู้แล้ว
มงมงอะไรออนนังเตมงอะไรเจอมงด้วย
อืม อืม
อืม
สาวคุณจูเออกูคิดไหม
น้องโบนัสให้ป้อนให้พี่มหาเฮงนะคะ
เด้อสักทีเด้อไหม
หมดหมดแล้ว
ขอตู้ละ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วลูกหมดแล้ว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 ไม่ตามหมดแล้วลูก
หมดแล้วจ้า
อันให้ไม่ตายแบบอ่ะ
ไปกินตอนเย็นอีกเนาะ เดี๋ยวไปขายของก่อนจะได้มีเงินมาซื้อกล้วยให้น้องกินนะคะ พี่ๆก็ช่วยกันอุดหนุนซื้อของผลิตภัณฑ์โอท็อปของแม่หญิงหน่อยแม่หญิงก็หาเงินเนี่ยมาเลี้ยงสองเชือกนี่แหละค่ะเมตตา มหาเฮง พลายสมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะกินเยอะกินจุค่ะกินกล้วยหมดเยอะหรือท่านใดที่อยากจะเลี้ยงกล้วยน้องช้างนะคะพี่จ๋า inbox ใต้มาเลยก็ได้นะคะ
เจ้าของ
inbox inbox ใต้โพสต์มาเลยนะคะ
เจ้าของคนคนเลี้ยงช้าง
ฮะนี่เป็นพลายสมบูรณ์
เจ้าของ ชายคนเลี้ยงช้าง
พลายมหาเฮง คลังเมตตาเนี่ยค่ะ
ชายสมบูรณ์
พลายสมบูรณ์ นะ พอแล้ว เอากินเอาเหยียบเหยียบเอง
อันนี้คืออันนั้นไว้นะครับ
เขาจับเลย
ฮะ
เขาขับรถไอ้เขาขับรถไปตัดแล้ว
บอก อิ่มแล้วไหว
ฮะ
อิ่มแล้ว อิ่มด้วย
เมตาก็ไม่กิน แบบคือเรียกร้องไม่กินหญ้าคือจะกินกล้วย ถ้าเอากล้วยมานี่คือกิน แต่เอาหญ้ามาไม่กิน เนาะ อืม เก่งมากค่ะ
มันมันไม่ใช่อาการมันจะลดไข้อีกแล้ววะ
อากาศจะหลุดอีกแล้วหลุดมาเลยตอนนี้มา
อืม
หลุดมาเลยตอนนี้ลูก
ให้มันเห็นจะจะเลย แต่วันนั้น ได้ยินแต่ตุ๊บหันไปอ้าว
อืมอืมทำไมเวียงมานี้
อือหือ
มาไปมา
เนาะน้ำมักเนี่ยเฮ้ยนวล เนี่ยเรียนร้อยหัว
คลีนเมตานะ
เออ
ให้ ว่าแอดแล้วลอยตัวนะในแอด แต่เรียบร้อยก็อีกยิง
อืม
แต่ดูเอาไหมเฮ้ย ไอ้กล้าล่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะเปลด
รอในห้องอียิงกูไปอีกมา